เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท United Aircraft Corporation หรือ ยู เอ ซี ของรัสเซีย ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของรัฐวิสาหกิจรอสเทค ได้ประกาศส่งมอบเครื่องบินรบโจมตีสุคอยซู สามสิบสี่ ชุดใหม่ ให้กับกองกำลังอวกาศและการบินรัสเซีย การประกาศดังกล่าว ซึ่งเผยแพร่ผ่านช่องทางเทเลแกรมอย่างเป็นทางการของ ยู เอ ซี ชี้ให้เห็นถึงความพยายามอย่างต่อเนื่องของมอสโกในการเสริมกำลังการบินแนวหน้า ท่ามกลางสงครามยืดเยื้อในยูเครนและมาตรการคว่ำบาตรที่เข้มงวดจากตะวันตก แม้จะไม่มีการเปิดเผยจำนวนเครื่องบินที่ส่งมอบอย่างแน่ชัด แต่การเคลื่อนไหวครั้งนี้ส่งสัญญาณถึงความมุ่งมั่นของรัสเซียที่จะรักษากำลังทางทหารไว้ แม้จะต้องเผชิญกับการสูญเสียในสนามรบและความท้าทายทางอุตสาหกรรมอย่างหนัก ความคืบหน้านี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับบทบาทของซู สามสิบสี่ ในสงครามสมัยใหม่ ความสามารถของรัสเซียในการรักษาการผลิตภายใต้ข้อจำกัดทางเศรษฐกิจและผลกระทบที่กว้างขึ้นต่อความขัดแย้งในยูเครนและพลวัตทางทหารระดับโลก ซู สามสิบสี่ ที่ NATO เรียกขานว่า ฟูลแบ็ก เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดเหนือเสียงสองที่นั่งสองเครื่องยนต์ สามารถปฏิบัติการได้ทุกสภาพอากาศ ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและทางเรือด้วยความแม่นยำ บินครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และเริ่มประจำการอย่างเป็นทางการกับกองทัพอากาศรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พัฒนาโดยสำนักออกแบบสุคอยบนพื้นฐานของเครื่องบินขับไล่ซู ยี่สิบเจ็ด แฟลงเคอร์ ภารกิจหลักของมันคือการทิ้งระเบิดยุทธวิธีขัดขวางการส่งกำลังบำรุงและการลาดตระเวนทางอากาศ โดยสามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีการต่อต้านด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันทางอากาศ ห้องนักบินแบบคู่ขนานที่ออกแบบพิเศษของซู สามสิบสี่ มีเกราะป้องกันกระสุนปืนขนาดเล็ก ทำให้นักบินและเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธสามารถประสานงานภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ หนึ่งจุดแปด มัค และรัศมีทำการรบ หกร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุก เครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกระเบิดได้สูงสุด แปด ตัน รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดิน ระเบิดนำวิถี และระเบิดเทอร์โมบาริก โอ ดี เอ บี ห้าร้อย ที่เพิ่งนำมาใช้ พร้อมชุดกลไกร่อน ยู เอ็ม พี เค เพื่อเพิ่มความแม่นยำ ระบบการต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ ซี เค บี และเรดาร์แบบมัลติโหมดของมันให้การป้องกันที่แข็งแกร่งต่อระบบป้องกันทางอากาศของข้าศึก ในขณะที่ความสามารถในการใช้กระสุนขั้นสูงเช่น ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินซานยังตอกย้ำคุณค่าทางยุทธศาสตร์ของมัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งจากตะวันตกอย่างเครื่องบิน Boeing เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle ของกองทัพอากาศสหรัฐ ซู สามสิบสี่ มีความสามารถในการปฏิบัติการหลายบทบาทใกล้เคียงกันแต่ยังตามหลังในด้านการใช้อาวุธนำวิถีสมัยใหม่ ซึ่งปัญหานี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจากมาตรการคว่ำบาตรที่จำกัดการเข้าถึงอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงของรัสเซีย บทบาทของซู สามสิบสี่ ในสงครามยูเครน ซู สามสิบสี่ ถือเป็นกระดูกสันหลังของการโจมตีทางอากาศของรัสเซียในยูเครน โดยมีภารกิจหลักในการโจมตีเป้าหมายสำคัญเช่น โครงสร้างพื้นฐานทางทหาร ศูนย์บัญชาการ ฐานที่มั่นที่ได้รับการเสริมกำลัง ความสามารถในการทิ้งระเบิดร่อนหรือ glide bomb เช่น เอฟ เอ บี ห้าร้อย พร้อมชุด ยู เอ็ม พี เค ช่วยให้รัสเซียโจมตีเป้าหมายจากระยะไกล ลดความเสี่ยงจากการเผชิญหน้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนที่ได้รับการเสริมกำลังจากตะวันตก โดยระเบิดร่อนเหล่านี้สามารถยิงจากระยะกว่า หกสิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญในการรับมือกับระบบป้องกันทางอากาศสมัยใหม่ เช่น Patriot และ เนแซม ที่ยูเครนได้รับจาก NATO ความสูญเสียที่สูงของซู สามสิบสี่ แม้จะมีประสิทธิภาพแต่ซู สามสิบสี่ ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักในสงครามครั้งนี้ จากข้อมูลของ ออริก ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มติดตามข่าวกรองแบบเปิด ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า รัสเซียสูญเสียซู สามสิบสี่ ไปแล้วอย่างน้อย สามสิบหก ลำ โดยแบ่งเป็น ยี่สิบเก้า ลำถูกยิงตกในสมรภูมิ สี่ ลำเกิดเหตุจากอุบัติเหตุ สี่ ลำเสียหายแต่ยังซ่อมได้ นั่นหมายความว่ารัสเซียสูญเสียประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทัพซู สามสิบสี่ ทั้งหมด ซึ่งก่อนสงครามมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลำ ยูเครนใช้ทั้งระบบป้องกันทางอากาศจากยุคโซเวียต เอส สามร้อย บัค เอ็ม วัน และระบบสมัยใหม่จาก NATO คือ ไอริส ที และ Patriot ในการยิงซู สามสิบสี่ โดยเฉพาะเมื่อมันบินในระดับกลางถึงต่ำ กรณีดังเช่นการยิงซู สามสิบสี่ ตก สาม ลำในวันเดียว เมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม โดยระบบ Patriot สะท้อนให้เห็นถึงช่องโหว่ของซู สามสิบสี่ ต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง ปัญหาเชิงกลยุทธ์ของรัสเซีย ในช่วงแรกของสงครามรัสเซียคาดว่าจะครองน่านฟ้ายูเครนได้อย่างรวดเร็ว โดยส่งซู สามสิบสี่ ซู ยี่สิบห้า และซู สามสิบห้า เข้าปฏิบัติการ แต่เมื่อยูเครนเสริมกำลังระบบป้องกันทางอากาศด้วยความช่วยเหลือจากตะวันตก รัสเซียต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาใช้การโจมตีจากระยะไกล หรือที่เรียกว่า Stand-off Strike ซึ่งลดประสิทธิภาพลง นอกจากนี้หลักนิยมทางทหารของรัสเซียที่มองว่าเครื่องบินเป็นเพียงปืนใหญ่บินได้และเน้นการสนับสนุนภาคพื้นดินทำให้ซู สามสิบสี่ ไม่มีความยืดหยุ่นเท่ากับเครื่องบินตะวันตกที่เน้นการโจมตีแม่นยำและปฏิบัติการทางอากาศอย่างอิสระ ปัญหาการขาดแคลนอาวุธนำวิถีสมัยใหม่ยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ มีรายงานในปี สองพันยี่สิบสอง ว่านักบินรัสเซียบางส่วนต้องใช้ จี พี เอส แบบติดเทปในห้องนักบินเนื่องจากระบบนำทางของเครื่องมีปัญหา ในด้านของการผลิตและซ่อมแซมกองทัพของรัสเซีย การส่งมอบซู สามสิบสี่ ชุดใหม่ แสดงให้เห็นว่ารัสเซียพยายามเติมเต็มกองกำลังทางอากาศที่สูญเสียไป แต่ก็สะท้อนถึงความเคร่งเครียดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โรงงาน Novosibirsk Aircraft Production Association หรือ เอ็น เอ พี โอ ซึ่งเป็นฐานการผลิตหลักของซู สามสิบสี่ สามารถผลิตได้เพียง สองถึงสี่ ลำต่อครั้งและส่งมอบปีละไม่กี่ครั้งเท่านั้น สรุปซู สามสิบสี่ เป็นเครื่องบินโจมตีที่มีประสิทธิภาพ แต่ต้องเผชิญกับความท้าทายจากมาตรการคว่ำบาตรและระบบป้องกันทางอากาศสมัยใหม่ รัสเซียสูญเสียซู สามสิบสี่ ไปแล้วกว่า หนึ่งใน สี่ ของกองทัพทั้งหมด การปรับตัวด้วยระเบิดร่อน ยู เอ็ม พี เค ช่วยเพิ่มระยะโจมตีแต่ยังไม่เพียงพอต่อการครองความได้เปรียบในสมรภูมิ อุตสาหกรรมรัสเซียยังผลิตทดแทนได้ช้าแม้จะพยายามรักษากำลังรบไว้ การคงไว้ซึ่งกองกำลังซู สามสิบสี่ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับรัสเซีย แต่หากสงครามยืดเยื้อการสูญเสียและการผลิตที่ไม่ทันการอาจทำให้รัสเซียเผชิญกับภาวะขาดแคลนเครื่องบินรบในระยะยาว อย่างไรก็ตาม มาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกที่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และถูกเข้มงวดขึ้นหลังจากรัสเซียรุกรานยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง ได้จำกัดการเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญ เช่นไมโครอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ขั้นสูง นักวิเคราะห์คาดว่ารัสเซียอาจพึ่งพาซัพพลายเออร์จากจีน หรือเทคโนโลยีรุ่นเก่าในการรักษาการผลิต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสมรรถนะของซู สามสิบสี่ ต้นทุนในแง่มนุษย์ในการคงไว้ ซึ่งปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซียก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การสูญเสียของนักบินที่มีประสบการณ์ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่หามาทดแทนได้ยากกว่าตัวเครื่องบิน ได้สร้างแรงกดดันให้กับกองทัพอากาศรัสเซีย การศึกษาในปี สองพันยี่สิบสอง โดยสถาบัน Royal United Services Institute ในลอนดอนเตือนว่า ปัญหาการขาดแคลนนักบินอาจจำกัดความสามารถของรัสเซียในการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอัตราการบินขึ้นปฏิบัติการที่สูงมากในช่วงต้นของความขัดแย้ง การฝึกนักบินใหม่สำหรับซู สามสิบสี่ ซึ่งต้องเชี่ยวชาญระบบขั้นสูงและการทำงานร่วมกันในห้องนักบินแบบสองที่นั่งต้องใช้เวลานานและทรัพยากรมาก คำถามที่ใหญ่กว่าคือรัสเซียจะสามารถรักษาอัตราการผลิตนี้ไว้ได้ โดยไม่ลดคุณภาพหรือไม่ต้องเบี่ยงเบนทรัพยากรจากโครงการสำคัญอื่น เช่นเครื่องบินขับไล่ล่องหนซู ห้าสิบเจ็ด หรือไม่ ขณะที่สงครามในยูเครนยังคงยืดเยื้อซู สามสิบสี่ จะยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของรัสเซียแต่ก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงต้นทุนมหาศาลของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อเช่นกัน อุตสาหกรรมการบินของมอสโกจะสามารถแซงหน้าภาระหนักจากสงครามได้หรือไม่ หรือความสำเร็จของซู สามสิบสี่ จะถูกกลบด้วยความสูญเสียที่เพิ่มขึ้นและการโดดเดี่ยวจากนานาชาติหรือเปล่า เพื่อนๆคิดเช่นไรสามารถแสดงความคิดเห็นของท่านลงมาด้านล่างได้นะครับ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็อยากฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย ฝากกดไลค์และฝากแชร์คลิปของเราไปในช่องทางที่ท่านคิดว่าเหมาะสม จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ